สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เห็นแล้วหัวร้อน ร้านแปะกติกาบังคับรีวิวคะแนนสูง ชาวเน็ตแนะวิธีแก้เผ็ด การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กลายเป็นชีวิตปกติของคนยุคนี้ไปแล้ว หลังจากซื้อสินค้า การรีวิวเป็นสิ่งที่ร้านค้าให้ความใส่ใจ เพราะหมายถึงการซื้อของคนอื่นๆในครั้งต่อไป แต่ร้านค้าแห่งนี้คงใส่ใจเรื่องคะแนนมากเกินไป จนทำให้กลายเป็นเรื่องเป็นราว โดยผู้บริโภครายหนึ่งได้ถ่ายภาพกล่องสินค้า ซึ่งเขียนว่ารีวิวไม่ถึง 1 คะแนน ไม่รับเคลมทุกกรณี งานนี้เล่นเอาผู้บริโภคและชาวเน็ตรายอื่นๆเห็นแล้วต่างเดือดทันที โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าทุเรศแบบนี้ก็ได้เหรอ สั่งของมาแล้วที่หน้ากล่องติดสติกเกอร์อันนี้อยู่ หมายความว่าถ้าของเสียหาย เราจะต้องให้ 3 ดาวขึ้นไป ถึงจะเคลมได้ แต่ถ้าเกิดเราให้ 1-3 ดาวไม่รับเคลม มันก็เข้าข่ายว่าเราหลอกคนอื่นๆไปด้วยหรือเปล่า ถ้าของเกิดชำรุดเราต้องให้ 4-5 ดาวถึงจะเคลมได้ ทั้งๆที่ถ้าเราได้ของชำรุดมา เราไม่พอใจ อยากจะให้ 1-2 ดาว แต่ก็เคลมไม่ได้ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแนะวิธีการจัดการกับร้านค้าลักษณะนี้เช่น แนะนำว่าให้ใช้รูปหน้ากล่องของร้านที่เขียนแบบนี้ในการรีวิว ซึ่งถือเป็นวิธีการรีวิวแบบเชือดนิ่ม เพราะการใส่กติกาลักษณะนี้ ถือเป็นความไม่จริงใจต่อการขายในรูปแบบหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ